สวัสดีค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะ ใบเขาก็ เริ่ม แตกแล้วนะคะ ใบเริ่มกางออกบ้าง มีรอยช้ำนิดหน่อยอาจจะมือหนักไปนิดนึงนะ ก็วันนี้ก็จะมาแต่งตรงนี้นะคะ มาแต่งจุดนี้ให้ดูนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้แดด แรงนะคะ ระวังด้วยนะคะ แดด แรงระวังดำนะคะ ก็มาแต่ง แต่งก้านนะคะ แต่งก้าน โอ้ย ถุงมือไม่ถนัดเลย หมด ก็จะได้ลักษณะนี้ แต่งได้เท่านี้แหละค่ะนะคะ แต่ละต้น แต่ละต้นก็ จะแต่งได้แบบ แต่ต้องแต่งนะคะ ต้องตัดแต่ง แต่ละครั้งเนี่ยเราจะแต่งได้ไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเราทิ้งช่วงทิ้งห่าง เดี๋ยวใบจะสูงเลยนะคะ ใบก็จะยาว ก็ทิ้งช่วงระยะเวลาไม่ได้เลยนะคะ ได้ลักษณะนี้ ใบนี้ช้ำ ไปต้นต่อไปต่อนะคะ มาที่ต้นนี้ เห็นชัดนะคะ ต้นนี้ก็จะแต่ง ตรงนี้ออก แต่งตัวห่อหุ้มออกนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ก้านนี้เอาออก แล้วก็ ตรงไหนได้อีก ตรงนี้นะคะ เอาออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ ค่อยๆนะคะ มือเบาๆ นิดเดียวก็คือพลาดเลย ต้อง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ นำไป ตากแดดเลย นะคะ ต้นนี้รู้สึกยังไม่แตกใบ เอ้ย แตกแล้วยังไง แตกใบจริงนิดหน่อย ตรงนี้หนึ่งไม้ตรงนี้คือมีการพาด เห็นไหม คือแบบนิดเดียวแหละ นิดเดียวแหละ พลาดแล้วก็ พลาดเลย มาที่ต้นต่อไป ต้นนี้นะคะ ก็จะแต่งตรงช่วงนี้ อันนี้แต่งยากนิดนึงเพราะว่า ติด ปากกระถาง ก็ จะมีการ แต่งยากหน่อย แล้วก็แตกตรงนี้ คล้ายๆกันนะคะ แต่ละต้นเวลาเราแต่งใบนะคะ ก็จะ ทำคล้ายๆกันเลย กรีดลงไปให้ถึงช่วงที่แข็งแรงปานกลางนะคะ คือตรงช่วงเขียวอ่อนๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ เอาก้านนี้ออก ก็ เริ่มแต่ง ในจุดนี้ปักออกไปนะคะ คือเอาง่ายๆคือ 4-5 วันก็เริ่มแต่งได้อีกแล้วอะ เท่านี้ก่อนนะคะ ปล่อยให้ ไป รักษาตัวเองก่อนนะคะ โอเค ยาวหน่อยนะ ก็ ตัดออกสักครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนแต่งแบบนี้นะคะ อาจจะเจอเพื่อนๆอาจจะเจอ ต้นที่ลักษณะนี้นะ แล้วก็เอ๊ะจะแต่งหรือไม่แต่งดี อะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่งค่ะ แต่งก็ตัด ออกไป แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆนะคะ ดึงออกมานะคะ ดึงออกมาแล้วก็ใช้คมมีด ดึงออกมาเพื่อที่จะไม่ให้โดนตรงกลาง ตรงจุดที่เรา ไม่ให้โดนนะคะ เราต้องดึงออกมาแบบนี้ เราก็ ค่อยๆคมมีดกดลงไป เบาๆนะคะ เพื่อให้ ขาดนั่นเอง นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็คือจะแข็งแรงปานกลางนะคะ ตรงนี้ก็คืออ่อนแอแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าคนละสี เห็นไหมคะ แต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้คือออกเป็นสีน้ำตาลต้นนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะมีความเป็นสีออกส้มๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลเขียว แต่เวลาเราตัดยอดมันจะเหมือนว่ามันจะเป็นสีส้ม แต่จริงๆคือไม่ใช่ มันเป็นสีน้ำตาล สีที่เขาได้เนี่ยใบเนี่ยเขาจะเป็นสีออกส้มๆ แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็ขาวมากเลย ถ้าเราเอาลงไปอีกนะคะ ฉะนั้นถ้าเราทำให้ปลอดภัยนะคะ เราทำแค่นี้พอนะคะ ถ้ากรีดลึกเกินกว่านี้คือ เสียนะคะ เสียเลย คือพลาดนะคะ อันนี้ก็คือจุดนี้ก็มาสร้างลำต้นต่อ สร้างลำต้นนะคะ ก็สร้างลำต้นก็ ทำการสร้างได้เลย สร้างลำต้นกันไป เคยสังเกตไหมคะว่าต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะมียาง เคยสังเกตไหมคะ ยางในตัวเขาเองเขาสามารถที่จะรักษาตัวเขาเองได้ โดยที่เราไม่ต้องทาปูน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตัวช่วยที่ดีมากเลยก็คือ แสงแดดนะคะ ยางเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าโดนแสงแดดแล้วยางในต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความแข็ง นะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะแฉะนะคะ เขาก็จะแฉะ เหมือนฉ่ำอ่ะ พอฉ่ำแล้วมันก็ เกิดอาการเน่า ได้ง่ายนะคะ เวลาฉ่ำๆก็จะมีแมงหวี่มาตอม เนาะ ก็ ถามว่าทำไมเน่า ก็แมงหวี่มาตอมก็เน่านะคะ แล้วทำไมถึงเกิดเชื้อรา เพราะว่า ชื้นเกินไปนะคะ ก็จะเกิดเชื้อรา นะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะ ต้องให้แสงแดดช่วยนะคะ พอเขาได้แสงแดดเขาก็จะแข็งในจุดที่เราตัดไปแล้วนะเขาก็จะแข็ง มีการแข็งตัวนะคะ ยางแห้งนะคะ ยางของต้นมะพร้าวเนี่ยเขาก็แห้งไป อันนี้คือสังเกตนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้ให้ ไม่ได้เป็นตัวการันตี แต่ว่าอันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ จากที่ทำนะคะ วิเคราะห์เอาเอง ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เห็นอยู่อะค่ะ ก็คือก็จะเห็นว่าต้นมะพร้าวเขามียางจริงๆนะคะ ยางเขาจะเหนียวๆ แล้วพอเขาถ้าเขาแข็ง ตัวเขาก็จะ ถ้าเขาแห้งเขาก็จะแข็ง ทีนี้เราก็ต้องทำให้เขาแห้งใช่ไหม เพื่อให้เขา เกิดการแข็งตัวแล้วก็ รักษาตัวเองได้ ก็คือการตากแดด นั่นเองนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องทาปูนแต่อย่างใด อันนี้เป็น <laughs> บอกซ้ำนะคะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เป็นความคิดส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ทฤษฎีนี้ไม่ได้มาจากไหนเลยนะคะ มาจากสิ่งที่ทำแล้วก็ ไม่ได้การันตีว่า อาจจะจริงหรือไม่จริงนะคะ อันนี้มาแต่งลำต้น แต่งลำต้นนะคะ นี่ก็ กรีดลงไป นี่พบจะตัดยอดต้นนี้เลย นะคะ แต่จะเอาใบอันนี้เอาไว้ ปกติเป็นสายโหดนะคะ ไม่เหลือสักใบนะคะ ปกติสายโหดก็ต้องไม่เหลือสักใบนะคะ อันนี้ก็ เลี้ยงไว้หน่อย เนาะ ก็คือที่ตัดเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเห็นเขาแตกใบจริงแล้วเนี่ย เริ่มแตกใบจริงแล้ว ก็เอา ก้านนี้ออก ลงไปเลย ก้านเล็กก็ลงมาลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขามีตัวห่อหุ้มขาวๆนะคะ มีตัวห่อหุ้มขาวๆ เขาประคองกันได้ ก็ตรงนี้ก็ตัดออกไป ไม่ต้องสวยก็ได้นะคะ ตอนแรกตอนนี้นะคะ ในจุดตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสวยหรอก เพราะว่าเดี๋ยวยังก็ต้องแต่งอีกอะค่ะ นะคะ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เขาตากแดดดีนะ ใบเขากางออกมานะคะ ตากแดดให้ใบเขาเปลี่ยนเป็นความจากอ่อนเป็นความแก่นะคะ ให้เหมือนใบแก่ๆ แบบนี้ถ้าเขาได้แสงแดดบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ เขาจะแก่เร็วมาก นะคะ เหมือนหน้าเราเลยอ่ะ เวลาเราตากแดดมากๆ หน้าเราก็จะแก่เร็วนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ประมาณนี้แล้วกันก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า